สวัสดีค่ะ แนะนำตัวอีกครั้งครับชื่ออะไรครับ
ชื่อว่า กีตาร์คาสโนวาจ้ะ
โอ้ยเปลี่ยนชื่ออีกแล้วจะเปลี่ยนชื่อทำไมอ่ะ
เปลี่ยนชื่อบ่อยครับไม่รู้
เอาเอาชื่อเดิมได้ไหมชื่อเดิมว่าอะไรนะ
ชื่อเดิมเหรอคะ
น้องเติ้ลดอนเมือง
ใช่จริงๆชื่อเล่น
อ๋อจำจำจำได้แล้วว่าน้องน้องเติ้ลเติ้ลดอนเมืองไม่ต้องไปเปลี่ยนชื่อนะถ้าจะเปลี่ยนขอแนะนำให้ไปเปลี่ยนเป็นชื่อน้องแนท
ใช่
วันนี้ทำไมไม่ทาป่งทาปากมาให้
อ๋อวันนี้ไม่ได้ทาค่ะ
โอ้ยแต่อย่างนี้ก็น่ารักดีเนาะ เนี่ยรีวิวไปวันนั้นนะจักรยานอ่ะมีคนสนใจอยู่นะ มีคนสนใจอยู่บอกทำไมหน้าตาหวานๆอย่างเงี้ยทำไมแต่งรถสะดุดันจังเลยอ่ะเขาถามเนี่ยดูสิเนี่ยบางกงบางโคนอุ้ยไปจ่ายตลาดมาด้วย จะเอาไปทำอะไรถั่วเนี่ย
อ๋อไม่ใส่แกงส้ม
โอ้ใส่แกงส้ม โอ้โหอยากดูรถอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ไม่ต้องเถิบไม่ต้องเถิบไม่เป็นไรอยากดูขนหน้าแข้งขนหน้าแข้งก็สวยสวย โอ้สุดยอดมากสีสัน เดี๋ยววันไหนแต่งตัว แบบสุดๆก็ มาหาลุงหน่อยนะ ลุงจะพาไปเที่ยว คิดค่าตัวเท่าไหร่เนาะเนาะ ไม่มีอะไรหรอกอยากดูรถวันนี้รถสวยมาก ชุดก็สวยสวยเออแฝนพระยี่ห้ออะไรอุ้ยไม่ใช่ หลวงพ่ออะไรอ่ะดูหน่อย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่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 หันหันหน้าหันหน้าหลวงพ่อมาหน่อย อันนี้ข้างหลังดูหน้าดูหน้าดูหน้า โอ้พระอาจารย์อะไรนะเนี่ย มือผมก็ดำดำ โอ้อาจารย์ฟันด้วย โอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ